สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราช่อง
ค่ะ
BenjiAoryaAuka
อ่ะ
Uthaiphan
แล้วก็วันนี้เราจะมาเก็บของของเล่น L O
ของเล่น L O L กับของออยาเมคอัพ
L ใช่มามีซื้อมาให้จากช้อปปิ้งวันนี้ถึงเลยไอ้คิดว่าวันนี้จะถึงก็เลยวันนี้ถึงแล้ว
เดี๋ยว อันนี้พี่เว อันนี้ อันนี้พี่เวเห็นเป็นตา
เว้น
ทำไมสีส้มเห็นไหม
เว้น
สีส้มเลย
เอามาเอามา
เดี๋ยวอันนี้อันอันนี้ช่วยกันแกะ
อืมไอ้เอาก่อน
อันนี้มันแกะยาก
ใช่อู้
เอาแกะง่ายเอง
เอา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 
อันนี้เดี๋ยวแกะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องแกะนี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่ต้องแกะอันนี้มันแค่อะไรไม่รู้ มันมันแค่ไออะไรนะคันเซอร์เอ๊ะ
ไม่อ่านเลย
ไม่ใช่ ทุกคนแกะยากจังเลย
เอามาเอามาเอามาแกะได้
ไม่ได้เสียงไหม
ไปเสียงปะ
เออเออ
ทุกคน
ตก เออเออ
ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ
เก้าอี้ตก
จะเอา เก้าอี้จะตกนะ
ออกก็ออกแล้ว
มายาจะเอา
เฮ้ย ก็อายแล้วทุกคน
มายาว
ก็อายแล้ว
มันแกะง่ายมากถุงนี้
ก็เลยนี่ไงของ L O L แล้ว
ตก ตกอะไรมีบางอย่างอ่ะ
ก็มันแกะไม่เอ้านี่ไง อ่ะเราต้องต่อ
อะไร ต้องต่อไง
ต่อก็คือต้องทำไงอ่ะ แบบนี้ ต่อไม่ได้ ตึ๊บมันต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆไม่ได้ แล้วรองเท้ามีสองอันไม่ใช่อ๋อ อันนั้น
เฮ้ยโอ้ยดู ตัวนี้ เยอะมาจ้า มันมีลูก L O L ใส่เอ้
อ๋อ
ย
อันนี้แล้วก็ เออ
คิว มีเสื้อ L O L แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กัน นี่นี่นะ มีคนชอบ โอ้ยเอานี่ถอยตอนแก
How to get how to put in
ฮ่าฮ่า
too hot.
เดี๋ยวอันอันนี้ เรามีรองเท้าอันเล็กเป็นจิ๋ว แกะนี่เรียน
ใคร ใครใส่เป็นก็อย่าลืมคอมเมนต์มา ด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์มาเราจะได้รู้ว่าใส่ยังไงนี่คือใส่ไม่ได้มัน
ได้
มันรัด
ได้
มันรัด
เอง
แล้วก็อันนี้มันใหญ่ นะ ใส่ไม่ได้สักเขาเลย
ทำไมไม่ใส่เสื้อก่อน
นะ ใส่เสื้อก่อนนะ ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้
ไม่ใส่ไม่ได้
แต่ว่า
เอ้ยตา โอ้ยเปิดเปิด ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน ไปเปิด
เดี๋ยว
ก็เราตอนนี้เอา
อ๋อ อันนี้มันแกะได้ไอเห็นในตรงนี้เนี่ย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 แกะได้แกะได้เสื้อมันแกะได้แกะ พอเนี่ยพอมันใส่อยู่เดี๋ยวใส่ยังไงนะ เออมันจะโอ้มันใส่อยู่เซอร์ไพรส์เด้เด้
อ๋อเราต้องแกะอันนี้ผิว แกะเสื้อ
แกะแล้วเอาเลย
เสื้อมันขาดด้วย
เอายาหางเอายาหาง เอายานี้ไว้มันดันแบบพอแย่เลย
ใช่
อ่ามันใส่ยังไงอ่ะ
กันหนาก็จะเอาลอลิปป๊อปไหม
เอา มันใส่ยังไงอ่ะ
โอเคกันลิไหม
โอ้ยไม่ไหวใส่แล้วที่ต่อยมันละ
มาลีเลย
มาแตะอ่ะ ต้องแบบนี้แหละ
นะโอ้โหนะปะ
ขาแล้วแบบเนี้ย แปะสิ
ไปไปเอาดิ เอาเอาตัวแล้วจะมา ทุกคนมาไม่ทำให้
เออ มานี่ทำให้
แล้วก็อันนี้มันกันรอเลย
เออชิว นี่ทุกคนอันนี้พี่เวไม่แน่ใจว่ามันขาดหรือยังอ่ะ เนี่ยไอ ไม่แน่ใจว่ามันขาดเฮ้ยใส่ได้แล้ว
เสร็จแล้ว
เย้อะชู
ฮัชชู
ไปไปอันนี้ก็คือใส่แขน อันนี้คือข้างหลังหรือข้างหน้าเนี่ยสรุปอ๋อ
แล้วก็แว่นตาไหนแว่นตาแว่นตาไหนแว่นตา
โอเคโอเคโอเคพี่เวรู้แล้ว มันตายอยู่ที่มืออ่ะเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงแว่นตาแล้วก็มีรองเท้าแล้วก็เราจะเอามาใส่
อ๋อ คือพี่เบนเข้าใจแล้ว เราจะวางตรงนี้ก่อนเราจะวางตรงอย่างนี้ก่อน
เอามารองเท้าเดี๋ยวมันหาย หาเสือรู
แล้ว ก็ เราจะมัดข้างหลังนะ
วัด พ่อแพง
ไม่ใช่ก็แขน
เสื้อเหมือนกันเลย
เชื่อเหมือนกันเลยเดี๋ยวนะ มันยากกว่าที่ใส่ เออมันแขนอะ ไอ้ยาย ใส่ไม่ได้แล้วว่ะ อือ นี่ไง น่าน่าน่า
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เสร็จแล้วอ่ะ
แล้วเขาจะไปออกมาเดิ
เท้ารองเท้าเขาตอนนี้คือหายนะก็คือ
น คนอยากได้สี ทุกคนอยากได้อันเล็กหรือว่าอันใหญ่แล้วก็สั่งซื้อเลยแล้วก็ถ้าทุกคนอยากเล่นใช่ไหมไปซื้อด้วยจากในช้อปปิ้ง
Shopee หรือ Lazada ก็ได้
ใช่ถ้าทุกคนอยากเอาสีไหนก็เลือกสีนั้นเลย
อ้าย พูดได้เยี่ยม
แว่นตา แล้วก็
นี่ไงก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวมันตา
โอ้เดินเดินชิวๆ
เซฟ เนี่ย
ทุกคนผม
ผมมันติด
ใช่
อ๋อพี่เบนรู้แล้วอ๋อจะใส่แบบนี้เนี่ย
อ่าช
คือู ผม อันนี้อ่ะ อ๋อย่าต้องวางแบบนี้
เห็นไหมเอาเอาเว้นตาออกก็เอาไหม ต้อง ไม่เราต้องใส่แว่นตาค่ะ
เอ๊ะมันหักแล้วนะ
เชื่อ
จะวางแบบนี้นะ มันมันทำยังไง
เอออย่า
ไม่เห็นมี
อ่า เขามีลูกเอง
นี่คือสติกเกอร์
ไม่ใช่
มันเหมือนเลย
เขามีลูกมา
แต่มันน่าจะเป็นแบบอื่น ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน บายกินสฟูด บาย
ทุกคน
ตลกไหมอ่ะ
ตลก หน้ามันตลก
ทุกคนมันน่าจะเป็นไอสติกเกอร์นี่แหละ
อ๋อนี่ไง ทุกคนดู คนสวยไหมตอนนี้เดิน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 
ทุกคน ถ้าทุกคนถ้าทุกคนรู้ไอ้นี้มันคืออะไรทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วย If you know what is this, you're gonna comment down below. Sticker or what? Sticker หรือว่าอะไร มันมันมันเหมือนกับที่แกะได้เลย พยายามแกะดูมันมา
ทุกคนอันนี้เสร็จแล้วก็เลยเรามาแกะอีกหนึ่ง
นี่ไงสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์มูแต่แปะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอ้าวแล้วก็
ป้า
ถือซะแล้ว
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดที่ไหนเนี่ย
อ๋อเราต้องเอามาติด
ติดเพื่อติดที่คน
ติดหน้า
ไหนไหนไหน
ตา
ออย่าบอกว่า ออยออย
อย่า
ออย่าบอกว่าออย่าจะเอาไปติดหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่มันเป็นรูปเราต้องอันนี้ทีแล้วก็เอามา
ฮะ ไอ้ทำไมมันลื่น ทุกคนถ้าทุกคนเคยซื้อแบบแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมที่มันเป็นรอยลูกอมแบบนี้นี่ใช่ไหมเหมือนเลย แล้ว ถ้าทุกคนอยากอันนี้อ่ะทุกคนต้องพยายามแกะให้ได้เพราะว่ามันอยู่เล็กตรงนั้นเอง
มันไม่ครับ
ก็
อยากอนุมากหรอกโอ้ย
ลิ้นก็ต้องทำแบบนี้
ไม่อยากให้ มันไม่ครับ
นั่นน่ะ
ไม่อนุม ยกชูสลบ
ตึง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  อ๋อ
มา
อันนี้เอาไปไว้ข้างหลังก็ได้นะ เพราะข้างหลังมันอ่า
เร็วๆจะแกะนี่
อึ๊บเอาไปติดแล้ว เฮ้ย ใครก็ได้มาช่วยได้ไหม หลังฉันไม่รู้เป็นอะไรแล้วเนี่ย เจ๊ให้เห็นตูดหรือไงเนี่ยอ้าย
มาเร็วๆพี่
มาเร็ว
เราจะมาแกะนี้กัน
แกะ กัน นะครับ